ครับ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมันก็เกี่ยวโยงกับเรื่องของการเสนอญัตติเกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือ 151 นะครับซึ่งต้องเรียนด้วยความเคารพว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการตรวจสอบนะครับทางพรรคเพื่อไทยเองในฐานะพรรคฝ่ายค้านเราติดตามการทำงานของฝากฝั่งรัฐบาลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะประเด็นที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับประเทศชาติและประชาชนนะครับ สัญญาณที่ออกมาจากทางรัฐบาลนะครับค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีสัญญาณออกมาในฝากฝั่งฝ่ายการเมืองเนี่ยว่าภายในวันที่ 12 นี้นะครับน่าจะมีสัญญาณที่ของการ อาจจะยุบสภานะครับซึ่งเป็นการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงมีสัญญาณในเรื่องของวันที่ 9 ธันวาคมนะครับซึ่งจะเป็นวันประชุมครม.นะครับก็มีสัญญาณว่าให้นำเรื่อง ที่มีความเร่งด่วนเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี เป็นการด่วนนะครับซึ่งทั้งสองจุดนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ส่งออกมาค่อนข้างชัดเจนจากทางฝากฝั่งรัฐบาลโดยนายก คุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับผมต้องเรียนในประเด็นแรกก่อนว่าหากจะมีการยุบสภาหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับเป็นอำนาจของท่านนะครับท่านสามารถตัดสินใจได้แต่กระบวนการในการพิจารณาในชั้นของครม.ควรจะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบมีการรับฟังความเห็นอย่างรอบด้านจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ควรจะมีการเร่งรัดเพื่อที่จะเอาโครงการเอางานในส่วนของ ราชการเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของครม.เป็นการเร่งด่วนนะครับจะมองได้ว่าเป็นการทิ้งทวนนะครับก็อยากจะให้ทางครม.เนี่ยระมัดระวังเพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยพวกผมก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับหากมีแนวโน้มหรือมีทิศทางที่ เป็นโครงการเป็น งานที่อาจจะมีการสุ่มเสี่ยงกับการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยตรงนี้เราติดตามอย่างจริงจังนะครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับกับการที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย คิดที่จะยุบสภาเพื่อหนีการ อภิปรายนะครับการตรวจสอบเนี่ยเป็นสิ่งที่นักการเมืองซึ่งมาจากระบอบประชาธิปไตยอย่างพวกเราเนี่ยควรจะต้อง ตอบรับแล้วก็ตอบคำถามที่เป็นข้อคลางแคลงใจให้หมดสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยในประเด็นแรกเราไม่ได้เห็นด้วยนะครับเราอยากจะให้มีการตรวจสอบตามระบบและขั้นตอน แต่อย่างไรก็ตามอำนาจในการยุบสภาเนี่ยเป็นของนายกรัฐมนตรีอย่างที่ได้เรียนไปนะครับหากสุดท้ายท่านจะตัดสินใจยุบสภาสิ่งที่พรรคเพื่อไทยอยากจะเรียกร้องไปยังทางรัฐบาลและคุณอนุทินชาญวีรกุล ก็คือหลักประกันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยก็คือเมื่อถ้าท่านตัดสินใจที่จะยุบสภาโดยที่ไม่สนใจสิ่งที่ได้มีการตกลงกันกับทางพรรคประชาชนในเรื่องของ MOA ว่าจะเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เราก็อยากจะให้ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมตินะครับเพื่อที่จะ ส่งคำถามประชามติ คำถามที่1นะครับไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง คำถามที่1เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าสามารถดำเนินการพร้อมกันทั้ง1และ2นะครับได้นะครับแต่เมื่อคำถามที่2ยังไม่พร้อมนะครับอย่างน้อยคำถามที่1นั่นก็คือถามประชาชนในวันเลือกตั้งพร้อมกันเนี่ยว่า เห็นควรให้มี รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อันนี้เป็นคำถามที่สำคัญครับและหากพี่น้องประชาชนตัดสินใจในวันที่เข้าคูหาเลือกตั้งแล้วตัดสินใจว่าให้มีการให้มีคำถามว่าตอบใช่เนี่ยนะครับกับคำถามที่ว่าเห็นควรให้มีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เนี่ยมันจะเป็นข้อผูกมัดและก็จะเป็นข้อผูกพันกับรัฐบาลใดๆของใครก็ตามที่จะขึ้นมาเป็นรัฐบาลในชุดถัดไปในการที่จะต้องขับเคลื่อนตามมติของเสียงประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราอยากจะเรียกร้องไปกับทางรัฐบาลแล้วก็คณะรัฐมนตรีให้เร่งดำเนินการครับเพื่อให้ท่านแสดงความจริงใจนะครับอย่าให้เป็นดังคำปรามาสนะครับแสดงความจริงใจในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าท่านมีความตั้งใจจริงๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมีคำถามที่1เข้าไปนะครับอันนี้เป็นประเด็นในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นประเด็นในเรื่องของการ ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจของทางพรรคเพื่อไทยครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านหัวหน้าครับงั้นเดี๋ยวในหัวข้อต่อไปเรื่องแนวทางการบริหารจัดการสมาชิกพรรคเดี๋ยวขอเชิญท่านเลขาเลยครับ
ครับพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ กรณีสองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็คือคุณสรัสนันท์ อนุพร และคุณสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบนะครับแล้วก็นอกจากนั้นจะมีสมาชิก ที่เป็นสสของพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้ส่วนหนึ่ง ได้ไปร่วมกิจกรรมกับพรรคการเมืองอื่น นะครับ ในเรื่องนี้นะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวนี้ ของสมาชิกและสสเหล่านั้นนะครับ พรรคมีความเห็นว่า ท่านเหล่านั้นไม่เคารพต่อคะแนนเสียง ที่ประชาชนได้มอบให้ ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ครับ นอกจากนั้นแล้วยังไม่เคารพถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงคนรักประชาธิปไตย ดังนั้นการที่สสสองท่านและอีกหลายท่านในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจว่าประมาณ8ท่านนะครับ เปิดเผยตัวเองอย่างชัดเจน ว่าจะไปสังกัดพรรคภูมิใจไทย จึงเป็นการไม่ให้เกียรติพรรคเพื่อไทยและเป็นการฝ่าฝืนจริยธรรมของพรรค การไปแสดงตนเช่นนั้นเนี่ยของสสดังกล่าวเนี่ย ควรจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย แล้วก็ สมาชิกท่านหนึ่ง ก็คือคุณสรัสนันท์ดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการการต่างประเทศ ซึ่งเป็นโควต้า ดังกล่าวของพรรคเพื่อไทย นะครับก็ควรจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จึงขอให้สมาชิกพรรคที่ เป็นสสและย้ายไปดำเนินการในเรื่องดังกล่าวเนี่ยได้ดำเนินการ ให้ตามที่ได้แถลงนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยพรรคจะ ดำเนินการในเรื่องมาตรฐานจริยธรรมต่อไป ผมเรียนสื่อมวลชนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พรรคเองเนี่ย ได้สังเกตดูนะครับว่า สมาชิก สองท่านที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้ดู ในเบื้องต้นเนี่ยพรรคได้ให้นโยบายในการไปพบปะประชาชนและในการหาเสียงการเลือกตั้งต่างๆเนี่ย บอกว่าการแสดงตนเนี่ย ควรจะมีการขึ้นป้ายที่มีสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยอย่างชัดเจน เวลาไป พบปะพี่น้องประชาชนก็มีความควรจะมีการสื่อสาร ที่แสดงให้เห็นว่าตนเองนั้นสังกัดพรรคเพื่อไทย นอกจากนั้นแล้วการแสดงออกทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือสื่ออื่นๆเนี่ย ก็ควรจะมีการแสดงออกอย่างชัดเจนอีกเช่นเดียวกัน แต่พรรคได้มีการพูดคุยแล้วก็ไม่ปรากฏว่า นะครับทั้งสองท่านเนี่ยได้ดำเนินการ เพื่อให้ สมาชิกพรรคเพื่อไทยและให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้มีความรู้สึกว่ายืนยันว่าอยู่กับพรรค ในเรื่องนี้พรรคได้สอบถามหลายครั้งนะครับแล้วก็ได้มีการทำความเข้าใจ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเจ้าตัวเนี่ยเคยยืนยันว่าจะอยู่พรรคเพื่อไทย นะครับ แต่เมื่อ มีภาพที่ปรากฏมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็สมาชิกก่อนหน้านี้เนี่ย ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยเป็นสถาบันพรรคการเมืองที่ เป็นพรรคการเมืองพรรคขนาดใหญ่นะครับเพราะนั้นแล้วการดำเนินการดังกล่าวเนี่ย ก็ไม่เคารพต่อเสียงที่พี่น้องประชาชนได้มอบให้เมื่อการเลือกตั้งในปี 2566 ไม่เคารพต่อมวลชน ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีฐานมวลชนของพี่น้องที่รักประชาธิปไตยพี่น้องคนเสื้อแดงและสมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นจำนวนมากนะครับก็ขออนุญาตได้ นำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบขอขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากนะครับท่านเลขาก็ขอสรุปนะครับมีทั้งหมด4ประเด็นนะครับเรื่องแรกคือเราขอส่งกำลังใจให้พี่น้องภาคใต้นะครับที่กำลังเผชิญปัญหาอุทกภัยขั้น ในระดับรุนแรงมากนะครับเราขอเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับเร่งบริหารความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเร็วนะครับเรื่องที่2นะครับคณะกรรมการยุทธศาสตร์นะครับมีการเตรียมขั้นตอนในการจัดทำนโยบายเพื่อเตรียมพร้อมกับการเลือกตั้งนะครับเรื่องที่3นะครับแนวทางการแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับก็คือ การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านในระบบรัฐสภานะครับเราเรียกร้องนะครับให้รัฐบาลต้องมีมติครม.ในการทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญคำถามที่1ให้ผลประชามติเนี่ยผูกพันไปยังสภาชุดหน้านะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเดินหน้าไปแล้วในก้าวที่สำคัญนะครับส่วนเรื่องที่3เรื่องแนวทางบริหารสมาชิกพรรคนะครับตามที่ท่านเลขาได้กล่าวไปนะครับก็เรามีการพูดคุยกับสสและบุคลากรที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอดนะครับแต่เนื่องจากพฤติกรรมที่อาจจะไม่ออกมาอย่างที่ได้พูดคุยกันไว้นะครับก็อยากให้ทางสสที่ทั้งสองท่านเนี่ยแสดงความรับผิดชอบนะครับต่อเสียงประชาชนที่โหวตขึ้นมาด้วยการลาออกจากการเป็นสสและลาออกจากการเป็นประธานกรรมาธิการครับ ก็จบการแถลงข่าวนะครับผมแล้วถ้าท่านผู้สื่อข่าวท่านใดมีคำถามจะเชิญได้เลยนะครับ
ท่านหัวหน้าครับที่เมื่อเช้านี้คุณเท้งรัตพงศ์ครับบอกว่ายอมรับว่าคุยกับท่านหัวหน้าเรื่องขอให้ชะลอการเลื่อนยื่นซักฟอกออกไปหลัง แก้รัฐธรรมนูญวาระ3ก่อนนะครับ เท้ง
คุณเท้งบอกเหรอครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆคุณเท้งเป็นคนขอว่าอย่า ยังไม่ใช่ประเด็นที่จะสื่อสาร เดี๋ยวก่อนคุณจากไหนนะครับขอโทษ
เท้งณัฐพงศ์
ไม่เข้าใจรู้ <laughs> ว่าเท้งไหนเท้งเนี่ยรู้แต่ว่าเขาพูดที่ไหนนะครับ
รายการสรยุทธ์นะครับ เมื่อเช้า
บอกว่า
บอกว่าเรายอมรับว่าคุยกับท่านจุลพันธ์
ใช่มีการคุยถูกต้องเขาบอกว่าคุยด้วยอะไรเหรอครับ
ให้ชะลอเรื่องการยื่นซักฟอก
ครับมีการร้องขอมาเช่นนั้นจริง นะครับ ซึ่งทางเพื่อไทยอย่างที่ผมได้เรียน เรายืนยันในเรื่องของจุดยืนเรา นะครับว่าเราจะเดินหน้าในการตรวจสอบรัฐบาล นะครับ แต่ทางคุณเท้งและทางพรรคประชาชนได้มีการร้องขอเรื่องการชะลอ นะครับเพื่อให้รอเรื่องของการลงมติวาระ3นะครับยังไม่ได้มีข้อตัดสินใจและยังไม่ได้มีข้อสรุปครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้น่าจะไม่เกินก่อนเปิดสมัยประชุมเนี่ยก็คงจะต้องมีการติดต่อประสานงานแล้วผมคงต้องไปคุยกับทางคุณเท้งและทีมเพื่อสรุปในเรื่องของทิศทางอีกครั้งหนึ่ง
แนวทางพอจะเป็นไปได้ไหมคะเพื่อที่ให้รัฐธรรมนูญสามารถแก้ไขผ่านวาระ3ได้อะค่ะ
ครับ อะไรนะครับมันพูดไกลไปครับขอโทษ
พอจะเป็นไปได้ไหมคะที่จะยื่นซักฟอกหลังวาระ3ค่ะเพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะสำเร็จได้อะค่ะ
ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ทุกอย่างครับ เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงทุกองค์ประกอบนะครับแล้วก็คงจะต้องมามีการหารือกันมันมีการพูดคุยกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในเรื่องของทิศทางการทำงานของทั้งสองพรรค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการใดๆโดยมารยาทนะครับผมเองก็คงต้องประสานงานกลับไปแต่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดนี้นะครับก็คงจะเป็นการตัดสินใจภายในของพวกเราว่าเราจะดำเนินการ ในเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยอย่างไรเมื่อไหร่นะครับแต่อาจจะมีการหารือแล้วก็แจ้งกันหากทางพรรคประชาชนตัดสินใจอย่างไรนะครับจะร่วมในกระบวนการตรวจสอบนะครับหรือว่า จะรอหรือจะเว้นวรรคอย่างไรเนี่ยอันนี้เป็นอำนาจ และเป็นการตัดสินใจของแต่ละพรรคการเมืองที่สามารถดำเนินการได้
หัวหน้าคะ
ท่านคะถามเพิ่มเติม
ยานีถามก่อนก็ได้
อ๋อจะถามเรื่องอะไรเราถามเรื่องพรรคประชาชน ตอนนี้ล่าสุดพรรคประชาชนเปิดแคนดิเดตมาครบ3คนแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ต่อเลย
ก็ไม่ได้เหนือกว่าความคาดหมายนะครับแล้วก็ สำหรับผมเองเนี่ยทั้ง3ท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับมีความ สนิทสนมรู้มือกันในการทำงานนะครับก็ ไม่ได้ประหลาดใจนะครับ ใช้บุคคลภายในนะครับก็ขอให้ สามารถเดินหน้าได้ตามที่ตั้งหวังไว้แล้วกันนะครับของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับเราก็มีกำหนดไว้เหมือนกันนะครับว่าเราจะมีการเปิดตัวแคนดิเดตนายก เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับคาดว่าเป็นเดือนธันวาคมนะครับคงบอกกรอบเวลาได้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คงจะมาดูนะครับว่าจะเป็นที่ประทับใจของพี่น้องประชาชนมากน้อยเพียงไร
ถ้าเราเปิดตัวแคนดิเดตนายกแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราจะดึงกระแสกลับขึ้นมาได้ไหมคะเพราะตอนนี้เหมือนว่ากระแสของพรรคเพื่อไทยเนี่ยหล่นไปอยู่อันดับที่3
ก็ถามว่าได้ไหมเนี่ยเราก็มีความเชื่อมั่นครับเพราะว่าแคนดิเดตนายกของเราเนี่ยก็มีองค์ประกอบที่หลากหลายนะครับ มีองค์ประกอบที่หลากหลายหมายความว่ามีภูมิหลังพื้นเพที่มีความแตกต่างนะครับเพื่อที่จะสามารถตอบโจทย์ให้กับประชาชนในแต่ละกลุ่มได้นะครับก็เป็น จุดเด่นของ ของแคนดิเดตของพรรคครับซึ่งคงจะได้รู้กันเดือนธันวาคมครับ
ทั้ง3คนเลยไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมองว่าถ้าเราเปิดแคนดิเดตไปแล้วเนี่ยคือพอการเลือกตั้งเริ่มปุ๊บเนี่ยค่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราจะลงไปพบปะพูดคุยกับประชาชนและประชาชนเขาจะรับได้ไหมคะกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเรา
แน่นอนครับแล้วก็ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ ในส่วนของผู้สมัครของพวกผมที่เป็นผู้สมัครผู้ประสงค์จะสมัครสสนะครับรวมถึงกรรมการบริหารเองเมื่อวานผมก็ไปพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปดูน้ำท่วมซึ่งท่วมขังมา4 เดือนนะครับเราทำงานในลักษณะของการทำงานเชิงรุก เข้าหาพี่น้องประชาชนเพราะนี่คือ DNA ของพรรคครับการที่ทำงานแบบใกล้ชิดประชาชนการที่ทำงานแบบเข้าถึงเนี่ยอันนี้เป็น DNA ของสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนนะครับเราเดินเข้าหาประชาชนการตอบรับที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ผมรับตำแหน่งมาถึงวันนี้นะครับเรียนว่า ได้รับการต้อนรับที่ดีมากนะครับจากประชาชนโดยเฉพาะคนที่ยังรักและศรัทธาในพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังมีอยู่จำนวนมากครับ
อย่างพรรคประชาชนนะครับเขามีแคนดิเดตนายกเบอร์1เบอร์2เบอร์3เพื่อไม่ให้มีนายกสองกลุ่มครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ
ถึงเวลาจะรู้กันครับมีความชัดเจนอยู่ครับ
หัวหน้าพรรคคะคือตอนนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะคุมสมาชิกในพรรคหรือว่าสสเนี่ยไม่ให้ไหลออกไปได้อยู่หรือว่า
ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาครับในส่วนของพรรคเองเนี่ยผมเรียนว่า ท่านเลขาธิการพรรคเนี่ยทำงานหนักในเรื่องของการคัดตัวผู้สมัครนะครับมีคนเข้ามาสัมภาษณ์มีคนเข้ามาประสงค์จะสมัครในนามพรรคเนี่ยจำนวนมากนะครับคนที่จะไปก็ไปแล้วนะครับคนที่ยังอยู่เราก็ต่อสู้กันอย่างเข้มแข็งต่อไปนะครับไม่ได้เป็นประเด็นที่น่าห่วงใดๆนะครับการเลือกตั้งทุกครั้งบอกธรรมชาติให้ฟังก็ได้นะครับจริงๆแล้วสื่อน่าจะทราบนะครับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับทุกครั้งเนี่ยก็จะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเปลี่ยนหน้าประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะมีคนเก่าที่ยังอยู่ประมาณ60คนใหม่ที่เข้ามา30มันมีการเข้าและออกมันมีการสอบได้สอบตกเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับซึ่งทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับการตอบสนองต่อพี่น้องประชาชนทั้งในเรื่องของตัวบุคคลในเรื่องของนโยบายในเรื่องของแคนดิเดตนายกนะครับถ้าเราตอบโจทย์ได้ทั้งหมดผมไม่ได้มีประเด็นห่วงใยเลยเพราะว่าผมเชื่อว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยยังอยู่ใน จุดที่เข้มแข็งมากนะครับเราอยู่กันประชุมกันเนี่ยเรารู้ว่าเรามีจุดเด่นอย่างไรเรามีจุดเข้มแข็งอย่างไรนะครับและเราสามารถที่จะขับเคลื่อน พรรคไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งและเป็นรัฐบาลได้ในที่สุด
ครับได้
โอเคครับ
ครับ ครับยังไงขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
มั่นใจว่าจะเป็นรัฐบาล
เอาแน่นอน